นี่คือสุดยอดเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Cuphead ผมเห็นครั้งแรกและตื่นเต้นมาก แต่คะแนนรีวิวตกต่ำสุดๆ ด้วยความไม่เชื่อวันนี้ผมมาท้าพิสูจน์ สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Enchanted Portals ณวันหนึ่งที่สองพี่น้องกำลังกวาดบ้าน เอ้ย อ้าว ชนชั้น แย่ละเพื่อทำหนังสือโป้ของคุณปู่ร่วง ไม่นะพี่ชาย นี่มันคัมภีร์เวทมนต์ต่างหากล่ะ อะไรเนี่ยมันเขียนว่าให้กดไลค์แล้วก็กด sub ให้กับช่อง aito lh ด้วย แล้วประตูมิติจะเปิดออก ลองดูเถอะพี่ชายยาย เฮ้ยมีรูหนอนโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่นะเจ้าเหมียวถูกดูดไปแล้วเหมียว และด้วยเหตุนี้เองเด็กทั้งสองคนจึงต้องออกผจญภัยในต่างโลกเพื่อหาทางกลับมาบ้าน นี่คือ story ของเกม โอเค คือเปิดมามันก็ไม่แย่นะ มันอาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในเกมก็ได้นะครับเพราะมีปุ่มยิงลูกไฟนะครับ อันนี้สอนยิงค้างคาวเหรอค้างคาว อดยิงให้โดนยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย โอเค อันนี้ทำไง เดี๋ยว ต้อง เราต้องเอาไม้กายสิทธิ์ฟาดเถาวัลย์ คือ คือว่าแต่กดปุ่มอะไร อ๋อนี่ผมเจอแล้ว ตีใกล้ได้ด้วยนะครับ มีหลายท่า อึ๊บ อ่า ตีเถาวัลย์เรียบร้อย เอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าเกมมันแห้งๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอกดเข้ามาเล่น อาจจะด้วย sound ประกอบหรือว่าอะไรมันดูไม่เร้าใจมั้งครับ แต่ผมมีวิธีทำให้เกมตื่นเต้นขึ้น แค่นี้ก็เร้าใจ เข้ามาเลยเจ้าค้างคาว ฉันจะฆ่าแก ไม่นี่ยิงยิงอือยิงยับยิงยิงอ้าแตกเก็บหัวใจไอเลือดเพิ่มขอบคุณนะ ตายยอด ไอ้ค้างคาวเขียวเหมือนเรายิงไม่เข้าเลยยังไงวะเนี่ยมันทำไมมันไม่ตาย ป้องกันเออเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อนแล้วกันตัวตัวนี้โหดตัวนี้โหดไม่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 มาเฮ้ยหลบหลบเข้าในบ้านเออจะปุ๊บปุ๊บอ้าวเจอ <laughs> คืออะไรบ้านผีสิงเหรอ เอาเป็นว่าเล่นมาไม่กี่นาที ผมพิสูจน์ได้แล้วว่าเกมมันแห้งจริง แต่เล่นไปอาจจะมันขึ้นก็ได้เฮ้ยตอนนี้เรามาถึงโรงแรม มีผีคุณเมดกำลังปัดกวาดเช็ดถูอยู่น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้วิธีสู้กับมันอะ tutorial ก็ไม่เคยสอนคุณ คุณ สู้ไอ้นี่ยังไง ไม่แล้วมันไล่ตีโอผี maid ก็มา ป้องกัน <laughs> หรือว่านี่มันเป็นด่านวิ่งไปเรื่อยๆโอ้ผีผีกระเป๋า ผีกระเป๋าจะคว้างกระเป๋าผม <laughs> ผมทำยังไงเฮ้ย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 ผมผมจะตายแล้วไม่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 หนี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 อย่าฟาดผม ขอโทษครับ ขอโทษโอ้โห อีหยังครับเนี่ย
A few moments later.
โอ้ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีปุ่มสอนบังคับด้วย ถ้าเราต้องกดไปดูเองนะ อยู่ใน option เข้ามาเลยเจ้าพวกผีร้ายอื้อตายโอ้ easy ดีแล้วแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้องกันโอเคผีเมนโหดสุดสรุปผีเมนเราทำอะไรไม่ได้ต้องได้แต่ป้องกัน เฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียวอันนี้อันนี้อ่าล่วงอุ้ยตายง่ายมาก เฮ้ยเกมมันก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่นะถ้าคุณมี tutorial สอนผมดีๆแล้วก็ <laughs> สภาพผมไม่เป็นแบบนี้จริงๆแบบตอนแรกแค่ไม่รู้ไว้ว่าต้องเล่นยังไง อ่าเอาละครับแล้วตอนนี้น้องๆก็กดลงลิฟต์ไปข้างล่าง อืมไงต่อเนี่ยเนื้อเรื่องเกมยังแห้งเลยผมผมจะไปรีวิวแง่ลบอีกคนนึงแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริง ผมว่าการดีไซน์ด่านมันก็ไม่ค่อยดีนะครับดูแมงมุมมันยิง คุณสังเกตว่า มันไม่ยิงผมด้วยซ้ำ <laughs> นี่คือเกมราคาสี่ร้อยบาทและคุณภาพที่ได้ โอ้ว้าวโอ้ผีแม่มาเป็นร้อยเลยอะไรเนี่ยดูโอ้คุณมาพร้อมกันโดยไม่นัดหมายครับโอ้โหอยู่ๆก็โหดนี่มันคุณพอพอใจที่ผมว่าเกมคุณแน่ๆอะไรครับเนี่ย โอ้ วิ่งหนีผีเมดหลอกวิญญาณหลอนเข้าไปในประตู แล้วน้องๆก็มาโผล่เจอเจ๊แม่มดคนหนึ่งจับแมวมาด้วยปล่อยแมวเฮ้ยคืออะไร <laughs> สิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้คือแอนิเมชันของหลุมศพคือยังปันนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรแมวแมวมันทุบผมมันทุบเสร็จแล้วมันทำท่าตาแบบ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น อุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นโบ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 ไอ้ทำไมคุณเอาผมผอมกระหล่องแบบนี้ต้องเจอยาพิษของแม่มดแน่ๆเลย อ๋ออันสีเขียวนี่มันจะตกใส่เราตอนที่มาถึง โอเคสีแดงนี่ไม่รู้นะครับ สีเขียวสีเขียว สีเขียวโอ้ยโดนโดนอีกแล้วไม่นะ อือสีแดงไม่แตกแต่สีเขียวแตกจำไว้เอาแม่มดเข้าท่ออุ้ยเดี๋ยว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 แม่มดเข้าท่อป้องกันหลบว้าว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 โอ้โหแล้ว sound effect การเสกแม่เวทมนต์ของแม่มดคือไม่มีหน่อยเหรอพี่พี่โอ้ผมกดผิดปุ่มแต่ เดี๋ยวก่อน คือ hitbox คุณไม่มี delay เมื่อกี้ผมเจอสามฮิตซ้อน <laughs> ผมจะไปหาคนสร้างเกมที่บ้านแล้วถามว่าใครดีไซน์เกมแล้วก็เผาบ้านเขา ปกติเวลาเราโดน damage อะตัวละครเราควรจะกระพริบนะครับแล้วก็มีแบบ delay หน่อย ไม่งั้นการโดน damage รัวๆแบบเมื่อกี้คือโกงไป ผมเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกว่าการดีไซน์ด่านจริงๆมันห่วยมากนะ อันนี้ดูคือสังเกตว่าผมไม่ต้องเดินไปไหนเลยด้วยซ้ำผม อยู่เฉยๆแบบนี้แล้วกระโดดยิงบอสได้จนมันเปลี่ยน phase ยิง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 โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อ๋อเจ๊โกงเนี่ยมันจะวิ่งมาผุด map เลยเหรอเจ๊งั้นเลยเหรอ หลบก่อนโอเคเราต้องหลบก่อนที่เจ๊จะเสกค้างคาวนะครับประมาณนั้นวะหลักการ คือถ้าเข้าใจ step การโจมตีมันก็เป็นตัวง่อยๆตัวหนึ่งไม่มีอะไรเฮ้ย เออลงท่อไปเจ๊ ว้า ไม่นะอย่าทำเจ๊ แล้วน้องๆหนูๆก็คืนสู่สภาพเดิมไม่พร้อมกระดองอีกต่อไป เฮ้ แต่แล้วน้องๆก็โดน ยู เอฟ โอ ดูดอะไรครับเนี่ย อืด อ้าว แล้ว มีบั๊กด้วย ด่านที่สองเป็นแบบยานอวกาศเลยนะครับโดนดูดเข้ามา มีหนวดหมึกคาทูลูล่อเราด้วยหัวใจอีกแล้วไม่นะมันตบซ้ายตบขวามันตบตาตบไม่โดนซื่อบื้อ ฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรเนี่ยเครื่องอ้าวอยู่ๆก็ถูกย่อยสลายเข้าสู่โลกดิจิตอลมี พร้อมกับมีตำรวจมนุษย์ต่างดาวมาไล่จับ ตายแล้วตำรวจโอ้ว้าวว้าวม้า ม้ามายังไงเฮ้ยเฮ้ยม้าเมืองทอยหรือเปล่าไม่ไม่ใช่โอ้โหว้าวว้าวหลบหลบไวรัส เฮ้ยอะไรเครื่องคอมพิวเตอร์ยิงปึ๊บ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 พังพังพ่อหนุ่มพังโอ้ยพ่อหนุ่มไม่พังเนี่ยมันเครื่องปล่อยไวรัสนี่เอง เออเรียบร้อยพังก็ไม่มีเสียงระเบิดด้วยนะให้ตายเถอะ นี่คือประตูสู่อิสรภาพ เย้ไอ้นั่นแต่ว่านั่นเก้าอี้ไข่ อืม เฮ้ยเอ้านั่นมันคัมภีร์เวทที่เราตามหา วัวเป็นเจ้านายเอเลี่ยน โอ้นี่มันเป็น the best เอาให้ผมกลายเป็นตัวอะไรเนี่ยมันจะไม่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 เหลือแต่หมวกไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยกลับร่างยังไงอ๋อกลับมาแล้วโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันขี้โกงอยู่ใช้ได้เลยวัววัว พี่วัวยั่วเพศนี่มันปุย <laughs> คือปกติแล้วเอเลี่ยนมันจะจับวัวมาใช่ไหมอันนี้คือแบบวัวมันปฏิวัติยึดฐานเอเลี่ยนอะไรเงี้ยเหรอเขาต้องยั่วยวนเอเลี่ยนด้วยนมทั้งสี่เต้านั่นแน่ๆเลยแบบทำให้เอเลี่ยนหลงเสน่ห์แล้วแบบเฮ้ย เฮ้ยหลักของพี่วัวนี่คือเรายืนอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งเราจะไม่ค่อยโดน damage นะครับถ้าเรารู้ทันหลักเกมนี้ก็ easy เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เข้าปากวัว <laughs> ดูลูกเล่นวัวเขาแผ่วๆมาเขากดปุ่มตุ๊บปั๊บปุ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 ๊บเฮ้ยอะไรสีแดงที่พื้น อะไรเนี่ยเอามีพื้นร่วงด้วยว่ะเฮ้ย โยนโบลิ่ง <laughs> พี่วัวจะเข้า phase ต่อไปยังเฮ้ยเอาแล้วว่ะดีเจวัวไอ้อ้าว เต้นตามเฉยเลยตู <laughs> มีวัวแดนเซอร์อีกเหรอพี่ไปหามาจากไหนครับเนี่ย ไอ้ไอ้เต้นเต้นเอาหลบอย่างเดียวเหรอ โอเค เฮ้ย เฮ้ยโดดโดดโดดไม่ได้ด้วยเหรอ เอาละ ตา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  โอเค เสร็จนี้ต้องเต้นไปเรื่อยๆนะครับหลบไม่ได้ จังหวะนี้หนุ่มชาวโลกของเราจะโชว์สเต็ปการเต้นเฮ้ย สีเขียวนี่รอดไหมอ่ะสีเขียวไม่รอด ผมว่าเราต้องสังเกตว่าสีอะไรจะร่วงก่อน สักพักมันต้องมาแน่ อ้าวไม่มาเหรอ แดนเซอร์ไปแล้ว <laughs> เหมือนพักดูโฆษณาเอากลับเอ้ยเฮ้ยร่วง พี่โกงผม แกดูถูกพลังของวัวแม่สาวมากเกินไปแล้วนี่ อ้าว โดนจับย่อส่วนซะแล้ว อุ้ยกลายเป็นวัวยักษ์บอสวัวยักษ์ <laughs> ไม่ไหวแล้วผมจะยิงวัวนมวัวนี่ให้แตกเฮ้ยเฮ้ย โอ้มีรูปพ่อกับแม่ด้วยอ๋อเขาเป็นลูกผสมระหว่างเอเลี่ยนกับวัว <laughs> ผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นว่านมเขามีปืนด้วยโอ้ยว่าโดนยิงแล้วไว้อย่าเพิ่งมององค์ประกอบเยอะผมว่าหลบผมหลบกระสุนก่อนดีกว่าช่างหัวด่านไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มีเลเซอร์มีเลเซอร์บนเลเซอร์ล่างต้องเป็นวัวที่ไม่ธรรมดาวัวไซบอร์กนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยแตกแตก หน่อยเนี่ยพวกแกเจอลำแสงเขียวไปหน่อยนี่อ้าวระบบ error error อันตราย ยานของเรากำลังจะร่วงเมียว เอ้า ผมมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยป่าดงดิบโอ้ยยุง <laughs> ยุงถือเข็มอันใหญ่โอ้ว้าว มีลิงกิ้งมาด้วย พร้อมกับยุงถือเข็มอันใหญ่แล้วก็ลิงกลิ้ง นี่ผม <laughs> โอ้โอ้โหนักเลงผมเจอนักเลงละตัวที่มันยิงเราจิวนี่นี่เองยิงอืมเรียบร้อย เฮ้ย โอ้จระเข้ไล่งับแล้วผมผ่านตรงนี้ไปยังไงอะ เอ๊ะโดดเหรอ ไอ้ จระเข้มันแบบเจ้าเล่ห์มาก เหยียบได้ไหมโอ้เราเหยียบหัวจระเข้ได้งี้นี่เอง ไอ้เนี่ยขอบคุณนะคุณจระเข้ที่ทำให้ผมมีชีวิตรอดในวันนี้ อู้ว้าวอู้ว้าวขอบคุณครับ โอ้ย เจอตัวการและต้นตอฟันผุยิงจอ <laughs> ในที่สุดก็มาถึงในพีระมิดไม่ตายแต่เกือบตายโอ้ แล้วเราเข้ามาทำในนี้ทำไมครับเนี่ย สรุปคือเนื้อเรื่องฮะน้องๆคือเขาจะหาคัมภีร์เวทมนต์นะครับจะได้วาร์ปกลับบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วหลุม มันเสียบแน่เอาไม่เสียบเหรอ เฮ้ยเกมใจดีหลุมอุ้ยเกือบร่วงงู งูงูก็ยิงไม่ได้โอ้ยงูไล่งับโอ้ยจระเข้ก็งับน้องมาทำไมครับเนี่ยน้องเป็นอินเดียนาโจนเหรอ เฮ้ยนี่อะไรหนังสืออ่าหลบอยู่นี่เอง อ้าวเพชรแตก <laughs> อืม เอาวาร์ปมาเจอปูอีหยังครับเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเจอบอสแล้วเอาบอสโจรสลัดปู เอาว่ายิงเลยละกันเฮ้ยมะพร้าวมันแอบลอยผมมะพร้าวมันเป็นไส้ศึก ปึ๊บโอ้ยมีไอ้นกปล่อยขวดใส่อีกเอาเข้าไปอุปสรรคมันเยอะแท้ล่ะเกมนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้กันได้นัดหนึ่งอีกนัดกันไม่ได้ควรจะกระโดดหลบสินะ เอาไว้ใช้กันยามจำเป็นละกันถ้างั้น เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาปึ๊บปึ๊บโอ้ยมันจะเนี่ยคุณใจร้ายเกินไปแล้วระบบป้องกันอะไรวะเนี่ย เป็นการป้องกันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ปลอดภัยอ่ะ เฮ้ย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 มะพร้าวมันยังไม่ยิงเหรอมะพร้าวมะพร้าวหลอนแล้วหลอนแล้ววิจุจุได้อยู่ได้อยู่ อ่าแตก ตุ้มน้องๆหนีรอดมาได้โอ้ ตกมาในน้ำแต่น้องๆมีเวทมนต์ กลายเป็นนางเงือก <laughs> โอ้ยมาเงือกอะไรแถวนี้ แกไม่ใช่แอเรียลที่แท้จริงไม่มีสิทธิ์มาว่ายน้ำที่นี่ ขอโทษครับพี่หมึกผมผิดไปแล้วว่าทำไมหน้าแดงอ่ะไม่มีเลือดเพิ่มให้เหรอ เอ้า ที่ด่านวัวเมื่อกี้ยังรีเลือดให้ผมว่าเกมแปลกๆมาตรฐานไม่อันเดียวกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วพลังมาแบบไม่มีเสียง ไร้ซึ่งเสียงแต่มันบีบ มามาไม่เป็นไรผมสู้ผมสู้ผมสู้ เฮ้ยแต่มันไม่รีเลือดให้เราแต่มันแบบลบเกจ power up ของเราเว้ยโคตรโกงอ่ะเกมอ่ะ จริงๆเกจผมต้องเต็มแล้วป่ะผมไม่ได้ใช้เมื่อกี้ โอ้ยเฮ้ยยังมีสปริงแท่งที่พื้นด้วย บีบหลบหลบผู้จุบหมุนตัว บีบหลบหมุนตัวไว้มันหมึกดำ เออต่อยชนะหมึกได้เดี๋ยวโจรสลัดมันมาตามใต้น้ำได้ไงโอ้มันเป็นผีแล้วมันตายมันตายแต่มันยังแค้นเราอยู่ โอ้ย power up ละกัน power up ได้ยัง power up power up ยิงอู้ยมาแล้วกระสุนเยอะจัดจัดหลบยังไงครับเนี่ยหมุนหมุนตัวอูผมหลบได้จริงๆเหรอได้ได้แล้วว่ะมันให้เรายิงจริงๆเหรอ คุณ จะมากไปแล้ว <laughs> ผมว่ามันให้เรายิงไอ้ปลานี่เพื่อหลบแต่แบบ เยอะไปหน่อยนะพ่อหนุ่ม เฮ้ยนี่นี่ยิงยิงสีน้ำเงินสีน้ำเงินอ่าได้อยู่ ไอ้ยาหลบเอาแล้วกันหมุนตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียวกระสุนเขียวไปได้อยู่เอาอะเรารอดมาได้ยังไงวะจะ ชนะผีหลอกวิญญาณหลอนก็สู้เราไม่ได้ เย้ ไปสู่โลกต่อไปโลกดิสนีย์ <laughs> เหนื่อยกับเกมนี้จริง เดี๋ยวก่อน ไอ้อ้าว ทำไมนางเงือกโดนจับล่ะเนี่ย ไม่นะปล่อยพวกเราออกไปเพลง เย้พวกเราคืนร่างได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในบ้านของแม่มดแน่ๆเลย อุ้ยอะไรอ่ะทำไมมีพื้นม่วงด้วยว้ายแตก <laughs> คือผมว่าเกมถ้ามันมีซาวประกอบอะไรสักหน่อยมันก็จะดูแบบสนุกขึ้นนะครับอุ้ยทหารกบที่ยิงไม่ตายเดี๋ยว อ่ะอันนี้ตัวนี้น่าจะยิงได้ได้อยู่ พวกเขาต้องเป็นชาวเมืองที่โดนสาปกลายเป็นกบแน่ๆผมว่าใช่โอ้แล้วหลอยกันใหญ่เลยพวกนี้ จริงๆเกมเราไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้นะครับยืนแทงไปเลยเพราะว่ามันแจกหัวใจเวลาเจอตัวกบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีกบใหญ่ให้แล้วผมพูดอย่างนี้เกมมันเริ่มรู้ทันว่าจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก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 อุ้ยมันมันรัวด้วยกบข้างบนไอ้กบข้างบนที่ฆ่าแล้วไม่ได้หัวใจด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอหลอดทดลองแล้วน่าจะผ่านด่านหรือเปล่าผ่านอ่า เกือบตาย <coughs> เอ้าแล้วทำไมลงจากปราสาทมาเจอเหมือง แม่มดขุดเหมืองเหรอ โอ้ยหินย้อยก็ไม่มีแสงไม่มีเสียงอะไรเลย แย่แล้วครับทุกคนผมเจอกบตุ่น ไงนั่นมันกบตุ่นนี่นาแต่หนังสือหนีวาร์ปอีกแล้วอุ๊ย นั่นมันเจ้าหญิง เจ้าหญิงสุดน่ารักอ่ะแต่ทำไมมีกบข้างหลังเฮ้ยหมายความว่ายังไงหลบกบก่อนละกัน เอ๊ะเอ๊ะตกน้ำเอา แล้วทำไมมีกบบินเจ้าหญิงเนี่ยนะผมต้องยิงเจ้าหญิงใช่ไหม เฮ้ยเจ้าชายกบล่อนมา งงไปหมดด่านนี้ลงน้ำอีกแล้วตู <laughs> อยากว่ายน้ำแน่ๆเลยผม โอ้เจ้าหญิงจุมพิษกบแล้วโยนใส่ ใช่เหมือนผมจะต้องยิงเจ้าหญิงนะครับเจ้าหญิงเลือดลดดูดูแล้ว คือเกมมันทำให้ชัดเจนว่าเรายิง damage เข้าไหมแต่เข้านะครับ อุ๊ยอุ๊ยเอาเจ้าหญิงโกรธเจ้าหญิง หืมโอ้ยเจ้าหญิงกลายเป็นกบไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยมีแมงปอให้เหยียบด้วย แมงปอหนัก เอ๊ะ มาพร้อมกับกบทิ้งบอมไม่นะ เจ้ากบนี่มันไม่รักดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เจ้าหญิงขี้โกงมีต่อยกันกันด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายแล้วไม่ power up ก่อนยิงยิงยิงปุ๊บปุ๊บหลบเฮ้ยเฮ้ยกบกบมันกระชากกระชากใบบัวเจ้าหญิงเออเจ้าหญิงล่วงแล้วเจ้าหญิงโดดน้ำเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอเจ้าหญิงอยู่ไหนอะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงคืออยู่ข้างล่างคือผม หน้าหนีผมต้องหลบยังไงเฮ้ เอ๊ะผมต้องทำยังไงหลบอย่างเดียวเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ยิงล่างยิงยิงล่างจริงๆเหรอ คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆ วาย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  เออเจ้าหญิงตายแล้วโดนบ้องก็ไปทีหนึ่ง <laughs> อ่าเป็นลมรีบหนีแล้ว อะไรวะเนี่ย เมืองธุรกิจกลางทะเลทรายเหรอ หืม โลกที่ห้า โอ้ยแย่แล้ววัวกระทิง <laughs> ทำไมโผล่มากลายเป็นหนังคาวบอยขี่วัวกระทิงไล่ขวิดอย่างนี้ครับเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้โอ้ว้าวอะไรอะไรโอ้โห ไก่ขี้เรื้อนนั่นมันมายังไงผมก็ไม่รู้ผมยิงผมยิงยิงอุ้ยมันยิงมันไม่ตายดิเฮ้ยเขาเขาพยายามยิงผมเขาพยายามยิงผมเหมือนกันไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้อยู่เราได้อยู่ ไอ้โอ้ยข้างล่างนี่เราหลอยมันก่อนได้ไหมเนี่ยหมันไส้แต่มันหลอยไม่ได้ดิหลอยไม่ได้โอ้นกขี้เรื้อนมากไม่ <laughs> เอ้ยเอ้ยในที่สุดเขาก็ไปแล้วไม่ไม่แล้วทำไมยังอยู่วะเนี่ยไอ้ข้างล่างไอ้ข้างล่างต้องฆ่าด้วยเหรอโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากลับมาพร้อมปืนใหม่ <laughs> อะไรวะแล้วต้องไปวิ่งแบกวัวครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมีหนามอะไรอะหนามกระบองเพชรแล้วต้องเมี่ยงโกง โกงเกินไปแล้วผมจะตายแล้วไม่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบยังไงหลบยังไงจุ๊บจุ๊บอืม อืมเกมนี้มันบ้าไปแล้วโอ้ว้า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 ว น้ำน้ำน้ำบองเพชรน้ำบองเพชรโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรายังไม่ตายเราเราเรา ผมเริ่มชินกับสภาพหนามกระบองเพชรโอ้แต่หลบยังไง อ้าว เออเรียบร้อยความวัว ตายทั้งวัวทั้งไก่ แล้ววาร์ปมาไหนต่อครับเนี่ยเอาชนถังขยะ เข้ามาในเมืองได้อย่างไร น้องๆไก่ปลาพิซซ่าไก่ขับรถ เกมบ้านี่คืออะไรครับเนี่ยผมเจออะไร <laughs> วันนี้มันเป็นเมืองที่ไก่ก่อจลาจลมีสงครามกลางเมืองแบบยิงไข่ไก่ใส่กันเอ้ยโอ้โดนไล่ยิง <laughs> น้องๆ Goodbye แก๊ง Rooster City เอ้ยเอาผมเจอพี่ไก่เอลวิสเพสลีย์คนนี้ เขาทำอะไรเขาเสริมหล่ออยู่แต่ว่ามีไก่คิวปิดสองตัวกับไก่เซนทอร์ว่าอะไรวะเนี่ย เออน้ำแตกกระจายอู้ไม่ ที่เขากลายเป็นไก่สปาร์ต้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย หืม หีบ โอ้ยโอ้ไม่โอ้หนามหนามเสียบสองทีด้วยคุณดู hitbox เกมอุบาทขนาดไหน อ้าวเปลี่ยน phase เฉยเอ๊ะ กลายเป็นไก่กระบองเอาแล้วอะไรครับเนี่ยเฮ้ยจะไดโนเสาร์ เฮ้ อย่าง พี่ไก่อู้เอายิงไดโนเสาร์ได้เพิ่งรู้ อ่า เรียบร้อยไก่ตกน้ำ <laughs> กูด่านอะไรวะเนี่ยอย่างก้าวอ่ะเอามันมีไข่เดินได้ด้วย รีบหนีแล้วพี่ชาย จบเกมยังโอ้ผมว่าน่าจะเป็นด่านบอสแล้ว และถ้าคุณคิดว่าด่านที่ผ่านๆมามันออกทะเลมามากแล้ว ผมขอบอกเลยว่าไอ้ด่านสุดท้ายนี่แหละจุดสูงสุด เริ่มมาเราจะเจอกับบอสโมซาร์ทที่ผมคิดว่าไอเดียออกแบบเขาเจ๋งดี ทุกครั้งที่เขาโจมตีจะมาพร้อมกับเสียงเปียโนผมว่าบอสตัวนี้ work สุด แต่ว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งน้องๆสองคนจากการกลับบ้านได้น้องๆดีดโมซาร์ทนิ้วบวมและตามเจ้าหนังสือนั่นไป ไปถึงที่บ้านหลังหนึ่งที่มีป้ายเขียนว่าระวังหมาดุเจอหมาตัวน้อยน่ารักต้องเป็นชิวาว่าแน่ๆ หลังจากเห่าแล้วน้องๆไม่กลัวหมาดูท่าทางผิดหวัง <laughs> แล้วบ้านก็ระเบิดตุ้ม มันคือหมาสามหัวแล้วหัวหนึ่งหลับอยู่ด้วยผมต้องกรีดร้องกับด่านนี้อยู่นานกว่าจะผ่านแต่หลังจากผ่านมาได้น้องๆก็ยังตามหนังสือต่อไปมาจนถึงด่านที่ดูท่าทางเป็นด่านสุดท้ายมีแมวอยู่บนก้อนเมฆ ในด่านนี้เราต้องสู้กับไอ้หนังสือหน้าตาเจ้าเล่ห์นี่ซึ่งมันมีหลายร่างมาก เมื่อไหร่จะตายสักทีวะและร่างสุดท้ายของมันเป็นโชตะจอมเวทหน้าตาเหมือนเด็กเปรตอ่ะก็หน้าตาไม่ได้ต่างจากเราเท่าไหร่หรอก เมื่อไหร่พี่จะตายสักทีกันเนี่ยจิตใจผมจะแตกสลายแล้ว <laughs> ได้โปรดตายตายอุ้ย ในที่สุด มานี่เลยเจ้าหนังสือตัวดีได้เวลาพาฉันกลับบ้านแล้ว แล้วน้องๆก็ได้เปิดประตูมิติกลับมาที่บ้าน เจอกับคุณปู่พ่อมด แล้วน้องๆก็โดนดุ ส่วนหนังสือนี่ก็ถูกเก็บที่ชั้น มันพยายามจะบินหนี แล้วก็ไปฟ้องหนังสือผู้เฒ่าว่าไอเด็กพวกนี้มันรังแกผม จบ อย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยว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  นี่คุณจะบอกว่ามันจะมีภาคต่อเหรอคือ ไอ้ลุงนี่จะเป็นบอสต่อใช่ไหม แน่นอนว่าถ้าเกมนี้มีภาคต่อ ผม ไม่มีทางซื้อมาเล่น ยังไงก็ตามถ้าเห็นแก่เงิน สี่ร้อย บาท และเห็นแก่ความทรมานของผมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าหาทำเลย นี่ผมนั่งเล่นมาสามชั่วโมงกว่า บ๊ายบายครับ